ครับผมนะครับ
ส่วนฟังก์ชันเนี่ยตัวคอมตัวนี้เขาจะทำเหมือนว่าเขาทำ AIO มาจะเป็นพวกมิเตอร์ในเรื่องวัดรอบความเร็วอะไรต่างๆ Auto Android Speed Meter เนี่ยใช่เลยนี่ทำ AIO มา ถ้าลูกค้า ไม่ต้องการใช้เนี่ย
ครับ
ก็ปิดไปเลย เพราะตัวนี้มันเป็นซอฟต์แวร์แยกมาอีกต่างหากแต่ถ้าจะ maintenance อ่ะเข้าศูนย์ได้ตามปกติเลย
อันนี้คือตั้งค่ามาตรฐานใช่ไหมครับถ้าทัชสกรีนพวกนี้
ครับตั้งค่ามาตรฐานใช่ครับตั้งค่ามาตรฐานเลยพวกนี้ตั้งนี้หมด
แต่ถ้าวิ่งเกินกว่านี้แล้วคือทัชสกรีนหน้าจอนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ได้ส่วนนี้อย่างเดียว
ตัวเกียร์เป็น6 speed เนาะ
ครับ
เวลาที่ลูกค้าจะ เวลาจะขึ้นเขาอ่ะ
ครับ
ลงเขาใช้ตัวนี้ได้ shift ขึ้นลงขึ้นมันจะมีตำแหน่งตัวนี้บอกอยู่นี่
ครับ
ก็คือใช้ตามปกติได้เลย
ครับ
เกียร์ R เกียร์ถอยหลัง
ครับ
เกียร์ถอยหลังอันนี้เขาติดกล้องไว้นะกล้องอยู่ด้านหลังนี้แล้วก็เกียร์
ครับ
P
แบบนี้ก็จะ
เกียร์ P อยู่ตำแหน่งนี้
จอด
ส่วน
อ่ะ
Head Up Display Head Up Display จะบอกในเรื่องของความไวความไวก็คืออยู่ตรงนี้
ครับ ครับ ครับผม
Head Up Display บอกความไวตรงนี้ด้วยแล้วก็ อย่างสุดท้าย พวงมาลัยอะไรต่างๆเนี่ยฟังก์ชันจะที่เกี่ยวกับการสั่งการด้วยเสียงอะไรต่างๆ อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
มีสั่งการด้วยเสียงนี้
ครับผม
แต่ถ้าสั่งการด้วยเสียงต้องต่อเป็น Auto Android ก่อน
อ๋อต่อเป็น auto Android ได้ครับแล้วมีบลูทูธอะไรเชื่อมต่อบลูทูธไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ บลูทูธได้ตามปกติเลยครับบลูทูธ
มีเชื่อมต่อได้ครับ
นี่ครับ
จากโทรศัพท์โอเคครับ
บลูทูธได้ตามปกติเลย แล้วก็ตั้งค่า หน้าจอตั้งค่า ระบบ รถจอดตากแดดนะ
แอร์เย็นนะ
รถ การตั้งค่าที่อยู่ฝั่งขวาสุด
อ๋อครับ
ตั้งค่าพวกเนี่ยหน้าจอเนี่ยจะมีสังเกตว่ามันจะขยับได้
ครับ ครับครับ
ตั้งค่าหน้าจอตั้งค่าอะไรตรงนี้หมด
อ๋อครับ ครับผม
ต่อมา เรื่องของตั้งค่าเรื่องของ ระบบความปลอดภัยพวกนี้ก็ มันจะ ไม่มีตัวเซ็นเซอร์เนาะนี่เรา รถตั้งค่ารถ
ครับ
เป็นระบบล็อกประตูระบบล็อกประตูก็อยู่ตรงนี้
ครับ
ล็อกประตู ระบบไฟเลี้ยวระบบไฟส่องสว่างอยู่ตรงนี้หมดเลยอุปกรณ์ ระบบ ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าออกไปช่วงเนี้ย
ครับ
ก็พยายามเข้าศูนย์ก่อนประมาณช่วงปีแรก
ปีแรก
ให้ศูนย์ อัพเวอร์ชันหน่อย
ครับ
เพราะปัจจุบันจะเป็น
ตามปกติ
7.0
ครับ
โอเคครับ70 ไม่ใช่
อันนี้
7.0 ขอโทษ70
อันนี้นี่ถ้าเราวิ่งอยู่ตัวนี้เลขไมล์มันขึ้นอยู่กับเลขตัว
เลขไมล์ขึ้นครับเลขไม
ความเร็ว จะเห็น
ล์ก็จะ sync กับ
เฉพาะคนขับคนนั่งใช่ไหม
จะเห็นเฉพาะคนนั
คน่
งฝั่งคนขับ
ข้างๆไม่เห็นใช่ไหม ครับ
<coughs> ส่วนพวงมาลัยส่วนระบบความปลอดภัยพื้นฐานมีให้หมด
ครับ
ระบบความปลอดภัยพื้นฐานมีระบบจอดรถบนทางลาดชัน เวลาที่เราจะออกตัวบนทางลาดชันเนี่ยเราเหยียบครั้งหนึ่งก็ปล่อย รถมันก็จะไม่ไหลหลังจาก3 วิรถมันก็จะไหลเมื่อกี้มันก็คลายเบรก ถ้าจะเน้นประหยัดดีเซลไม่ต้องกระชากรอบก็ได้ แต่ถ้า
มี
เรื่อง
i stop ไหมครับ
stop มีปกติครับมีตามปกติเลย
พี่รัดเข็มขัดด้วยค่ะพี่
ครับ
รัดเข็มขัดด้วยค่ะ
ครับ
เพราะตัวนี้มันเป็นดีเซลเทอร์โบ ถ้าเราต้องการรอบจริงๆเนี่ยเราแค่เหยียบไปนิดนึงความเร็วมันก็จะมาแล้ว สังเกตว่าดีเซลอ่ะมันใช้รอบไม่เกิน 2,000
ครับ
มันจะประหยัด ถ้าเราขับความเร็วเกินประมาณสัก
ครับ
120มันจะใช้รอบเกิน 2,000อันนั้นจะกินน้ำมันหน่อย
ครับครับ มันก็เหมือนกับเราใช้ ช่วงเร่งระยะช่วงหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับช่วงระยะช่วงหนึ่งเบรกเหมือนกันเบรกมันยังเป็นแบบอารมณ์แบบเดิมๆอยู่
ครับ
ก็คือเวลากดอ่ะลูกค้ากดประมาณไปประมาณสัก 30% เนี่ย
ครับ
เวลาเหยียบปุ๊บ มันก็จะเริ่มทำงาน ประมาณนี้ โอเคครับลองดูครับ
ไอจอตัวนี้ ไม่แสดงผลอะไรใช่ไหม ก็จะแสดง
ตัวจอตัวนี้
เราจะ
แสดงผลในเรื่องของพวกระบบ
เรา
iStop ก็มีมันมีเมนูให้เลือก iStop iEloop อะไรต่างๆระบบตรวจสอบประหยัดน้ำมัน อันนี้เป็นค่าเฉลี่ย น้ำมัน